สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวศศิธร ฉายรัตน์นะคะ ครูเป็นครูสอนวิชา ว่ายน้ำหลักสูตรว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดค่ะ หลักสูตรนี้ ครูสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นก็คือม หนึ่ง ถึงม สาม นะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าทำไมเราจะต้องเรียนหลักสูตรนี้ หลักสูตร ขออภัยนะคะ หลักสูตรว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดคืออะไร คือ หลักสูตรพื้นฐานที่ควรเรียนก่อนการเรียนว่ายน้ำหลักสูตรทั่วไป สอง หลักสูตรนี้เน้นให้กับความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยทางน้ำ ทักษะการเอาชีวิตรอดในน้ำ วิธีการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำที่ถูกต้องนะคะ และ สาม หลักสูตรนี้เราจะไม่เน้นท่าสวยงาม หรือการว่ายน้ำระยะทางไกลๆนะคะ ทำไมจะต้องเรียน ในกรณีที่เด็ก นักเรียนตกน้ำหรือจมน้ำนะคะ นักเรียนเนี่ย ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้แน่ แม้จะว่ายน้ำเป็น เพราะในกรณีที่เป็นตะคริว เป็นเอ่อ อุบัติเหตุต่างๆ ถึงจะว่ายน้ำเป็นก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ สอง ในกรณีที่เด็กพบเจอผู้ประสบภัยทางน้ำ เอ่อ เด็กบางคนนะคะจะคิดว่าตนเองเนี่ยสามารถว่ายน้ำได้ แต่ตัวเองว่ายน้ำได้แต่ไม่รู้วิธีช่วยเหลือ ผู้อื่นอย่างถูกต้องเนี่ย เด็กอาจจะกระโดดลงไปช่วยเลย ซึ่งอาจจะทำให้ถูกกอดรัด และก็ จมน้ำเสียชีวิตไปพร้อมกันนะคะ เรียนแล้วจะรู้หรือว่าได้อะไร ในหลักสูตรนี้นะคะ เราก็จะทำความรู้จักกับแหล่งน้ำที่เสี่ยงกับนักเรียนหรือเด็กในช่วงอายุต่างๆ รู้เรื่องความปลอดภัยทางน้ำ รู้วิธีการเอาชีวิตรอดทางน้ำ และสุดท้าย สี่ วิธีช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ เน้นเลยนะคะว่าเป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้น หลักสูตรนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับเด็กตั้งแต่อายุ หก ปีขึ้นไปนะคะ หรือผู้ใหญ่ที่ไม่เคยเรียนหลักสูตรนี้มาก่อน ก็สามารถเรียนได้ค่ะ ใช้เวลาเรียนหรือฝึกนานแค่ไหนสำหรับนักเรียนโรงเรียนภราดานุสรณ์นะคะ เราจะใช้เวลาฝึกปฏิบัติทั้งหมด สาม ปีเลย ก็คือ หก ภาคเรียน คาบเรียนละ หกสิบ นาทีต่อสัปดาห์ เนื้อหาของเราจะประกอบด้วยความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยทางน้ำ อันนี้จะเป็นภาคทฤษฎีนะคะ สอง การเอาชีวิตรอดและพื้นฐานการว่ายน้ำ อันนี้เป็นวิชาปฏิบัติ วิชาปฏิบัติ อันนี้ต้องเตรียมชุดว่ายน้ำ แว่น หมวกให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และ สาม การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ อันนี้เราจะ ทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัตินะคะ สำหรับวันนี้ อี พี แรก ครูขอจบ วิดีโอการแนะนำ เนื้อหา ของวิชาเรียนหลักสูตรว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดไว้เพียงเท่านี้นะคะ